สวัสดีไอ้พวกโง่ไอ้สัตว์ยัดเหมือนเจ๋งไงมึงหล่อมากไอ้
เอามา option audio ห้าพอเสียงมึงมันดังกระหน่ำหูก็เราเกิดมาที่ห้องส้นตีนว้าว ว้าวเยี่ยมว้าวอ่าเย่
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อ๋อลายเซ็น โอเคครับ สวย อ่าอันนี้คือหนึ่งนะครับ one leaf round two blank คือ คือกูยิงตัวเองคือ ยิงดิ ต่อไปกูยิงตัวเองรอบหนึ่งมาไหมกูรู้กูรู้อนาคตยิง ต่อไปคือมึงไง ไอ้หน้าหนังไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูเก่งจังวะแม่งโกรธแล้วแม่งโกรธแล้ว เราไม่เช็คเรายิงแม่งเลยมา มึงอะตาย ชิบหายแล้วมันยิ้มแน่ มาดิ ทีนี้ผมก็ช้าดิ ครับตามที่เห็นนะครับอ๋อยากยากละตอนนี้เริ่มยากละ อ่ะไว้นี่กัน ก็อันนี้ไว้นี่โอเค ชีวิตกูเยอะ อย่างไรมันก็ให้กูเลิกก่อนนะใช่ปะ <laughs> แต่ว่ามันใช้ได้แค่รอบเดียวใช่ไหมเท่าที่ผมเอาแน่นอนสิแน่นอนสิว่าหยิบได้หยิบอุ้ย เบียร์ทุกคนเชื่อในเรื่องดวงผมไหมครับ คือดวงกูเนี่ย ดู ดูไว้ ดูไว้ดูไว้ดูไว้ dealer ดูไว้นะดูกระสุนนะดูนะดูนะ dealer นะดูไว้นะเฮ้ย กูมันก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าจาน อันนี้มันช่วยอะไรวะ เยดูบุรีวะ เย็ด ชิบหายละ ได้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 มึงจะวัดใช่ไหมมึงจะวัดใช่ไหมมึงจะวัดใช่ไหมมากระสุนจริงเนี่ยมีสามกระสุนปลอมมีสองกูดูดก่อนแล้วกูดูดอีก ใส่ไว้นะไอ้หนุ่ม อ้าวสุนจริงนี่หว่าเพราะฉะนั้นถึงตามมึงละ ยังไงกูยิงตัวเองกูตึงอยู่แล้วนะเอาไอ้ มึงยิงด้วยหาพ่อมึงดิเอา ที่เหลือก็มีแต่กระสุนปลอมเพราะกระสุนจริงหมดไปแล้วสามเม็ดเอาดิมึงเอาดิ เอาชีวิตกูกลับคืนมาก่อนกูเอาจริง ไอเวรกูบอกกูเอาจริงกูยิง มากูส่องเอง โนม สู้พี่ไหวไหมล่ะ คือกูมันตึงอะ ยิงกูเดียว เอา เกม อุ้ยมีดอุ้ยแป้น You know the deal bro. <laughs> บายบาย โอ้โหเหลือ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 โอ้โห ready ละ ฟังนะจาน ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอก อ่ะมึงใส่กุญแจมือตัวเองซะ เพราะต่อไปมันได้เวลาที่มึงต้องไปจริงๆแล้วไป ซ้อมชิบหายแล้วมันเอากูจริง <laughs> นะ แป้งล้างกูละ จริงมันเยอะกว่าผสมความแล้วไงนายขี้ไหนดูกระสุนสิ อุปายังไงก็ชนะโอ้โห ยังไงก็ชนะครับวัยรุ่น อันนี้มันเป็นเกมแรกที่ผมเล่นนะครับแล้วก็ชนะได้เงินกลับบ้านไปโอ้ชิต